ค่ะสำหรับวิดีโอตอนนี้นะคะ ก็ครูก็จะมาทำตัวอย่างให้อย่างคราวที่แล้วที่ครูบอกไว้ก่อนนะว่า เวลาที่ เรา จะหาค่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a อะค่ะ เมื่อ x เข้าใกล้ a อย่างตัวเนี้ย ถ้า f(x) มันเป็นเศษส่วน มันจะแบ่งได้ 3 กรณีใช่ไหมคะ กรณีที่ 1 คือพอแทนค่าไปแล้วตัวส่วนไม่เป็น0ก็ตอบได้เลย อันนี้ไม่ยาก ส่วนกรณีที่ 2 คือแทนค่าแล้วมันได้0ส่วน0เราจะใช้วิธีแยกตัวประกอบกับใช้สังยุคเนาะ ซึ่ง ตัวอย่างของกรณีนี้ครูก็จะมาพูดในคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ โดยที่ครูได้อธิบาย การแยกตัวประกอบไปแล้ว อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ทุกคนก็ลองไป ฝึกฝนมานะคะ แล้วก็รู้ว่าสังยุคมันคืออะไรใช่ไหมสังยุคเนี่ยตัวหน้าตัวหลังเขียนเหมือนเดิมเป๊ะเลย เปลี่ยนแค่เครื่องหมายระหว่างมันแค่นั้นนะคะมาดูตัวอย่างแรกก่อน ทุกครั้งนะทุกคน เวลาที่เราจะทำโจทย์อะทุกครั้งเลยนะครูขอ แทนค่าโจทย์ก่อนทุกครั้ง ก็คืออย่างเงี้ยแทนค่า x เท่ากับ 1 ที่นี่ แล้วดูว่าใช่0ส่วน0จริงหรือไม่ ถ้าไม่ได้0ส่วน0ไม่ได้ใช้วิธีนี้ทำนะคะ ทุกคนต้องเป็นกรณีที่เป็น0ส่วน0เท่านั้นนะคะ0ส่วน0เท่านั้นนะคะ ถึงจะทำวิธีแยกตัวประกอบใช้สังยุคถ้าไม่ใช่0ส่วน0ยกตัวอย่างเช่นเป็น L ส่วน0ถ้าเป็น L ส่วน0เนี่ยต้องมาทำเป็นกรณีที่ 3 ซึ่งจะเป็นคลิปวิดีโอหน้านะคะ เพราะฉะนั้นแยกแยะให้ออกก่อนว่าโจทย์คืออะไรกันแน่ เราลองแทนค่าไป 1กำลัง2ได้1ลบ2ลบ1บวก1ได้0แทนค่าได้0ข้างล่าง นี่ไงแทนค่าข้างล่างได้4เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่0ส่วน0ทุกคนข้อนี้แทนค่าแล้วมันได้0ส่วน4ก็ตอบ เท่ากับ0ใช่ไหมคะแทนค่าแล้วมันไม่ได้ อันนี้คือครูเอามาให้ดูว่าเจอโจทย์ไม่ใช่เอะอะไรแยกตัวประกอบนะไม่ใช่นะ อย่างเช่นข้อ 2 แทนค่า x เท่ากับลบ3เข้าไปแทน x เป็นลบ3เนี่ยเข้าไปได้เป็น0ใช่ไหมลบ3กำลัง2ได้9 9ลบ9ได้0ลบ3บวก3ได้0ข้อนี้ได้0ส่วน0แต่ข้อนี้ใช้วิธีอะไรข้อนี้ไม่เห็น square root ใช่ไหมคะข้อนี้ไม่เห็น square root เราต้องใช้วิธีแยกตัวประกอบใช่ไหมทวนอีกครั้งนะคะคราวที่แล้วครูบอกว่าถ้าเป็นโจทย์ที่เป็น square root เราจะใช้สังยุคถ้าไม่มี square root เราแยกประกอบนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้วิธีแยกตัวประกอบ ทุกคนครูไม่ทวนแยกตัวประกอบแล้วนะเพราะครูทวนไปแล้วให้นะคะ แยกบนได้เป็น ผลต่างกำลังสองใช่ไหมหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าแยกหน้าหลังแยกหลังแล้วก็ใส่ลบตัวบวกตัวนะคะ ข้างล่างก็เป็นตัวนี้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเรา ทำวิธี0ส่วน0ทุกคนฟังไว้นะคะ0ส่วน0เมื่อใดก็ตามที่มีการแยกตัวประกอบหรือใช้สังยุกต์ ในกระบวนการทำวิธีทำทุกคนจะต้องสามารถเจอตัวที่มันตัดกันได้ ตัวที่มันตัดกันได้มันจะทำให้การที่มันมีเลขข้างล่างเป็นศูนย์หายไปทำให้ปัญหามันหายไปนะคะถ้าเราไม่เจอตัวตัดกันได้เนี่ยทุกคนต้องไปดูนะเราแยกตัวประกอบผิดหรือไม่ หรือข้อนั้นเป็นวิธี0ส่วน0จริงหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ ข้อเมื่อกี้ ถ้าสมมติว่าครูเห็นปุ๊บครูไม่แทนค่าครูอะไรครูแยกตัวประกอบเลยอันนี้แยกได้เป็น x ลบ1กับ x ลบ1ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ข้างล่างเป็น x บวก3แยกหมดแล้วทุกคนเห็นปะ มันตัดอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันไม่มีอะไรให้ตัดเลยอ่ะทุกคนต้องไปคิดก่อนนะว่า มันใช่0ส่วน0จริงไหม พอมันไม่มีอะไรให้ตัดปุ๊บเนี่ย มันก็ทำต่อไม่ได้ละมันผิดเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปดูซิเอ้ยมันใช่0ส่วน0จริงไหมนะคะข้อนี้มันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ0ใช่ไหมอย่างที่ครูเขียนให้ตั้งแต่ทีแรก อ่ะเพราะฉะนั้นตอนอย่างข้อนี้กลับมาที่ข้อนี้เราตัดกันได้แล้วเหลืออะไรก็เขียนไว้ทุกคน เขียนไว้ เป็น x ลบ3ใช่ไหมคะจากนั้นแทนค่า x เป็นลบ3เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ6อย่างนี้เป็นต้นอ่ะเตือนอีกครั้งนะคะทุกคนเห็นไหม ครูเขียนลิมิตตลอดเลยเมื่อใดก็ตามที่เรามีการเขียน x ที่เราเขียน x ที่ฟังก์ชันต้องมีลิมิตประกบนะคะ ถ้าข้อนั้นน่ะที่เราสอบออกมาเป็นการแสดงวิธีทำแล้วลิมิตตัวเนี้ยไม่ได้เขียน ถ้าเวลาเราสอบย่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราสอบ4ครั้งใช่ไหมไม่ได้เขียนอย่างเงี้ยเขาหักคะแนนเราได้นะถ้าเป็นข้อเขียนเพราะฉะนั้นให้ระวังเมื่อใดก็ตามมี x ต้องมีลิมิตนะคะแต่ถ้าแทนค่าไปแล้วก็ไม่ต้องมีลิมิตก็ได้เห็นไหมก็จะได้เป็นอย่างนี้ ลองดูข้อ3แทนค่าใหม่ แทนค่าข้อ3แทน x เท่ากับ4 x เท่ากับ4แทนค่าไป ข้างล่าง0แน่ๆใช่ไหมข้างบนล่ะ2 4กำลัง2ลบ10 7 2 10 7 4 28ครูลบเลยนะคะลบ4ได้0ไหมข้างบนอ่ะ16คูณ2ไอ้16คูณ2ได้32 32ลบ4ได้28 28ลบ28ได้0อ่ะข้างบนได้0ส่วน0นะคะ ข้างบนแทนค่าได้0ส่วน0เห็นไหม พอเราได้0ส่วน0ปุ๊บเราก็มาดูจะใช้วิธีอะไรล่ะใช้แยกตัวประกอบหรือใช้สังยุกต์ข้อนี้ มันเป็นไม่มีรูทอ่ะครูแยกตัวประกอบ แต่เป็นแยกตัวประกอบเป็นลักษณะที่3คือให้แยกวงเล็บเลยเพราะว่ามันมีครบออเดอร์ x กำลัง2 x กำลัง1 x กำลัง0เห็นไหมคะทุกคนก็แยกก่อน 2x กับ x ใช่ไหม เลข4ตัวเนี้ยคิดก่อน4ตัวเนี้ยต้องแยกเป็น2กับ2หรือ4กับ1ใช่ไหมคะแล้วเวลามันคูณในในนอกนอกต้องได้7เพราะฉะนั้นข้อนี้จากการวิเคราะห์แล้วตรงนี้ต้องได้เป็น1ตรงนี้ได้เป็น4เพราะทุกคนลองดูในคูณในได้ 1x นอกคูณนอกได้ 8x มันสามารถทำเป็น 7x ได้เห็นไหมคะ เครื่องหมายก็ต้องเป็นลบแล้วก็บวกไปฝึกนะคะ ไปฝึก ทุกคนถ้าจะทำให้ได้เร็วขึ้น ทุกคนจำอันนี้ด้วยอีกอันนึง ถ้าเป็น a ลบ b หารด้วย b ลบ a เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเครื่องหมายลบเนี่ย เป็นเครื่องหมายลบที่มีการสลับหน้าหลังเนี่ยค่ะ a ลบ b หาร b ลบ a อ่ะครูจะมีค่าเท่ากับลบ1จำก็ได้ หรือถ้าใครจะมาไม่จำ ถ้าไม่อยากจำก็ ตรงเนี้ยครูดึงลบออก จะกลายเป็นลบ b บวก a ตรงนี้จะกลายเป็นลบ a ลบ b หารด้วยลบวงเล็บ a ลบ b เพราะฉะนั้นตัดกันก็ได้ลบ1อยู่ดี แต่ว่ามันจะแบบทำอย่างนั้นมันเสียเวลาใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูก็จะข้ามไปจำเลยว่า ถ้ามัน a ลบ b ส่วนด้วย b ลบ a เงี้ยต้องมีค่าเท่ากับลบ1เสมอ อันนี้ถ้าจำแล้วมันจะทำให้เราทำอย่างนี้ง่ายขึ้น อย่างเช่น x ลบ4หาร4ลบ x จะได้ลบ1ใช่ไหมตรงนี้มันจะได้ลบ1โผล่ออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเหลืออะไรนะคะลบ1เป็นตัวคูณนะคะ ก็กลายเป็นลบวงเล็บ 2x บวก1เพราะฉะนั้นที่เหลือเราก็แทนค่าไปตอบเป็นลบ9แทนค่า x ด้วย4ใช่ไหมได้เป็นลบ9จากนั้นข้อ4ค่ะทุกคนลองแทนค่าซิเวลาครูถามเอ้ยลองแทนค่าซิทุกคนลองนะคะถึงแม้ข้อนี้มันจะเห็นเป็น4ทางลบก็เหอะ ทุกคน4ทางลบแค่บ่งบอกว่ามันอยู่ซ้ายมือของ4ค่าไม่ใช่ลบ4นะคะทุกคนแทนค่าด้วย4เนาะเพราะฉะนั้นลองแทนค่า ครูแทน <coughs> โทษนะคะ <coughs> ครูแทนค่าด้วย4ได้เป็น16ลบ4กำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 16ข้างบนนะคะครูคิดข้างบนเนาะ16ลบ12ลบ4ได้0อันนี้ก็ได้0เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้เป็น0ส่วน0ลักษณะโจทย์ของเราคือต้องแยกตัวประกอบนะคะ มันไม่มี square root แต่ข้อนี้เราต้องแยกตัวประกอบแบบไหนทุกคนต้องแยกตัวประกอบแบบบนก็แยกล่างก็แยก เพราะว่าอะไรลองแยกบนนะ ข้างบนแยกได้เป็น x x 4 1แล้วก็ลบบวกใช่ไหมแต่ถ้าข้างล่างใครไม่แยกเป็นไงคะมันตัดกันไม่ได้มันตัดกันไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ครูบอกแล้วถ้าเป็น0 0 0ต้องตัดกันได้ข้างบนแยกข้างล่างก็แยกข้างล่างแยกแบบผลต่างนะคะหน้าแยกหน้า หลังแยกหลังแล้วใส่ลบตัวบวกตัวใช่ไหมถึงแม้ x จะอยู่ด้านหลังก็ไม่มีปัญหาแยกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราลองดูอะไรตัดกันได้บ้างตัวนี้ x ลบ4กับ4ลบ x เหมือนเดิมนะคะ x ลบ4กับ4ลบ x ตัดกันได้ลบ1ถูกไหมมันตัดกันได้ตรงนี้ตัดกันได้เหลือลบ1เพราะฉะนั้น ตรงนี้หน้าตาเหลืออะไรบ้างเราก็มาเขียน มันเหลือเป็นลบวงเล็บ x บวก1กับ4บวก x ใช่ไหมคะ แล้วเราก็แทนค่า4ไป กลายเป็นลบ5หารด้วย8นะคะ4ทางลบก็ไม่มีปัญหาก็แทนค่าเลข4นั่นนะคะก็ตอบได้ จากนั้นข้อ5เราลองแทนค่าข้อ5สิข้อ5ก็คือ แทนค่า x ด้วยเลข0ใช่ไหมแทนค่า x ด้วยเลข0นะคะเราได้เป็นรูท16ก็คือ4ลบ4หารด้วย0เพราะฉะนั้นได้เป็น0ส่วน0ข้อ5เป็น0ส่วน0อยู่ดีใช่ไหมแต่ว่าเราต้องทำโดยใช้วิธีการใช้สังยุคฉะนั้นการใช้สังยุคหมายถึงอะไรหมายถึงข้อนั้นน่ะให้เรานำเอาสังยุคมาคูณบนคูณล่างเลยครูขอเขียนโจทย์แป๊บนึงนะ โจทย์ของเราเป็นตัวนี้ ให้เรานำเอาสังยุคมาคูณบนคูณล่างเลยแบบนี้ตัวเดียวกันนะคะสังยุคข้อนี้ให้ดูตัวที่เป็นรูทเวลาเราหาสังยุคให้หาตัวที่เป็นรูทนะคะตัวหน้าตัวหลังเขียนเหมือนเดิม ตัวหน้าคือตัวนี้ ตัวหลังคือตัวนี้ใช่ไหมแต่เครื่องหมายให้เปลี่ยนตรงข้ามเพราะฉะนั้นบนเขียนอะไรล่างเขียนตัวนั้นนะคะทุกคนต้องเขียนเหมือนกันเป๊ะนะตรงนี้ต้องเหมือนเดิมนะคะเพราะมันคือเลข1 1ไปคูณกับตัวนี้ก็ยังได้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะตัวนี้คือเลข1ไม่ทำให้โจทย์เปลี่ยน ต่อมาวิธีการเขียนต่อมาคือ เราจะนำเอาตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างโดยที่ ตรงที่ไม่ใช่สังยุคทุกคนแค่เขียนมันคั่นด้วยเครื่องหมายวงเล็บ เขียนไว้แบบนี้ เอามันมาคูณกันที่เป็นเครื่องหมายวงเล็บไม่ต้องคูณกระจายนะคะแต่ตัวด้านบนทุกคนดูนะ ตัวนี้หน้าลบหลังใช่ไหมคูณกับหน้าบวกหลังคุ้นๆไหมสูตร มันเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังทุกครั้งทุกข้อจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะถ้าเราเอาสังยุคคูณมันจะกลายเป็นสูตรผลต่างกำลังสองหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังฉะนั้นครูใช้เป็นสูตรผลต่างก็คือหน้ากำลังสองรูทเนี่ยเวลาเจอกำลังสองเอารูทหายไปเลย ลบหลังกำลังสองก็คือ16ตรงนี้ทุกคนหน้าเท่ากับรูท x บวก16นะ หลังเท่ากับ4นะคะงั้นหน้ากำลังสองก็เลยกลายเป็นตัวนี้รูทหายไปหลังกำลังสองกลายเป็น4กำลังสองได้16เพราะฉะนั้นถ้าเจอตัวที่มันตัดกันได้ตัดกันก่อนให้มันสวยงามก่อน เหลืออะไรมาเขียนไว้ มันเหลือข้างบนแค่ x ตัวเดียว ข้างล่างไม่ต้องคูณเข้าไปนะคะทุกคนการคูณเข้าไปทำให้โจทย์ยากทันที ทุกคนเห็นไหมตัวนี้มันตัดกันได้ มันตัดได้เพราะฉะนั้นเหลือเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0 1หารด้วย root x บวก16บวก4แทนค่า x เป็น0ได้เป็น1ส่วนด้วย root 16บวก4นั่นคือเท่ากับ1ส่วน8นะคะก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ จากนั้นมาอีกข้อหนึ่ง แทนค่าไปก่อนเนาะทุกครั้งต้องแทนค่านะคะแทนค่า x เป็น1ไปมันได้เป็น4ลบรูท16หารด้วย1กำลัง2ลบ1ก็ได้เป็น0ส่วน0มันได้เป็น0ส่วน0เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนก็คือเอาสังยุคคูณใช่ไหมคะ ครูก็ เขียนโจทย์ก่อนก็ได้อะเขียนโจทย์ไว้ สังยุคให้ไปดูตัวที่เป็นรูทนะคะ ครูเอาสังยุคเปลี่ยนสีให้เห็นนะจะได้ชัดเจน ตัวหน้ากับตัวหลังเขียนเหมือนเดิม ยกเว้นเครื่องหมายถูกไหมต้องตรงข้าม แล้ว เราคูณด้วยอะไรเราต้องหารตัวนั้นออกทุกครั้งนะคะเพราะว่าอะไรเพราะตัวนี้มันคือเลข1ใช่ไหมมันคือเลข1 1คูณโจทย์ก็ได้โจทย์เหมือนเดิมใช่ไหมคะ จากนั้นมามีค่าเท่ากับลิมิต ข้างบนคูณโดยใช้สูตรหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลังแต่ข้างล่างทุกคน เอามันมาคูณไว้ใน ขั้นด้วยวงเล็บแค่นั้นพอทุกคนไม่ต้องคูณกระจายนะคะค้างไว้อย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้นตัวข้างบนคืออะไรหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลังใช่ไหมคะครูก็เลยได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองทุกคนรูทหายไปเนี่ยตรงนี้ทุกคนครูเขียนตัวแดงนะ เมื่อใดก็ตามที่ข้างหลังลบเนี่ยมีมากกว่า1ตัวทุกครั้งจะต้องใส่วงเล็บเสมอนะคะทุกคนห้ามลืมนะ เพราะว่าเครื่องหมายลบมันสามารถกระจายเข้ามาในวงเล็บได้นะคะอันนี้ห้ามพลาดถ้าใครพลาดก็คืออาจจะหาตัวตัดไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ข้างบนเหลืออะไรข้างบนจะได้เป็น16ลบ x ลบ15ใช่ไหมคะข้างล่างเป็น x กำลังสองลบ1สมมติใครยังมองไม่เห็นก็ยังเขียนไว้แบบนี้ก่อนแต่ถ้าใครเห็นแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าต้องทำอะไรนะคะ เขาจะรู้ว่าเขาต้องแยกตัวประกอบอีกเนาะ แต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรไว้อย่างนี้ก่อนจากนั้นจัดรูปด้านบนให้สวยงามก่อนนะคะ16ลบ15ได้เป็น1ทุกคนเห็นลบ x ตัวนี้ใช่ไหมลบ x ก็คือลบ x แค่เขียนไว้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าถ้าครูเขียนอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้น พอข้างบนมันจัดสวยงามได้แค่นั้นสั้นได้แค่นั้นนะคะ แล้วมันยังเจอตัวที่มันตัดกันได้ยังไม่เจอถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเจอแปลว่าไอ้ตัวเนี้ย ต้องแยกตัวประกอบ ไอ้ตัวนี้ต้องแยกตัวประกอบทุกคนต้องรู้ว่ามันต้องแยกได้อีก2วงเล็บใช่ไหมหน้าแยกหน้าหลังแยกหลังใส่ลบตัวบวกตัวใช่ไหมคะแล้วเราจะเห็นตัวไหนที่มันตัดได้1ลบ x กับ x ลบ1อีกแล้วเผอิญนะคะมันบังเอิญที่เราเจอลักษณะนี้แต่ถ้าเจอตัวเหมือนกันก็ตัดได้เลยได้เป็น1เนาะอย่างเช่นถ้าใครไปเห็น a ลบ b หารด้วย a ลบ b อย่างเงี้ยค่ะไม่มีการสลับมันก็ตัดกันได้1ไปเจอ a บวก b หารด้วย a บวก b ตัวเหมือนกันเดะมันก็ได้1เงี้ยค่ะแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไปเจอ a ลบ b หาร b ลบ a เมื่อไรก็ตามที่สลับกันเงี้ยต้องได้เป็นลบ1อันนี้คือเครื่องหมายลบนะคะแต่ถ้าเป็น a บวก b กับ b บวก a เนี่ยทุกคนต้องได้เป็นเลข1นะเพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะคะ a บวก b กับ b บวก a ถือว่าเป็นตัวเดียวกันแต่ a ลบ b กับ a กับ b ลบ a คนละตัวนะคะต้องตัดกันได้ลบ1เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถ้าใครอยากจะจำก็ในกรอบนี้เนาะ ดูได้ จากนั้นมาตรงนี้ค่ะครูก็เลยตัดได้เหลือเป็นเท่ากับลิมิตลบ1หารด้วยลบ1จะอยู่บนอยู่ล่างก็ได้ไม่มีปัญหานะคะเท่ากัน4บวกด้วย root x บวก15อ่ะ แทนค่าไปได้ลบ1หารด้วย2คูณกับ4บวก root 16เพราะฉะนั้น ได้เป็น2คูณกับ8ก็คือเท่ากับลบ1ส่วน16ใช่ไหมคะ root 16คือ4 4บวก4ได้8เนาะคูณ2ได้16อันนี้ก็คือคำตอบ อ่ะ ลองอีกข้อหนึ่งเนาะ ข้อ7นะคะ ข้อ7ก็คือ แทนค่าไปทุกคน แทนค่า x เป็นเลข1 x ที่เห็นแทนค่าเป็นเลข1ให้หมดมันได้เป็น1ลบ1หารด้วย1ลบ1ก็เท่ากับ0ส่วน0นะคะ มันได้0ส่วน0นะคนไม่ใช่ตัดเป็น1นี้ไม่ได้นะ0ส่วน0แล้วมาเขียนเท่ากับ1เนี่ยไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้เตือนอีกรอบนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำยังไงดีข้อนี้ ยากนิดนึงตรงที่ ข้อนี้ยากนะคะข้อสตาร์ข้อนี้ เจอโจทย์เนี้ยยังไม่ได้ใช้สังยุกต์เพราะทุกคนต้องควรจะรู้ว่าโจทย์ลักษณะเนี้ยประหลาดจาก 2-3 ข้อแรก 2-3 ข้อแรกคือโจทย์มันอยู่แค่บรรทัดเดียวค่ะมีนี้กับมีนี้ใช่ไหมบนกับล่าง มีบนกับมีล่างเนี้ย แต่ข้อนี้มันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนทุกคน มันเป็นเศษส่วนข้างบนก็เป็นเศษส่วนเนี่ยข้างล่างก็เป็นเศษส่วนเพราะฉะนั้นข้อนี้จัดรูปก่อนนะคะ เวลาจัดรูปข้อนี้ครูเอามาเห็นเพื่อว่าถ้าใครแบบเห็นการจัดรูปเนาะ จะได้ทำได้ ข้างล่างไม่ต้องจัดจัดข้างบนก่อน ตรงนี้เป็น1ส่วน1ทำยังไงให้ตัวส่วนมันเป็น root x ทุกคนก็ต้อง คูณ root x หารด้วย root x ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นอะไรมันจะกลายเป็น1หารด้วยขอโทษเป็น1ลบ root x หารด้วย root x อย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจออะไรเราเจอลักษณะของบนหารล่าง บนเป็นตัวนี้ ล่างเป็นตัวสีเหลืองอะเศษส่วนซ้อนกันอะ จำได้ไหมคะ เขียนตัวบนก่อน เขียนไอตัวเขียวนี้ก่อนเขียนไว้นะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมคะ แล้วไอตัวข้างล่างเนี่ยจริงๆแล้วมันหารได้1เพราะฉะนั้นครูก็ต้องกลับบนลงล่าง เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราจะกลายร่างเป็นตัวนี้1ลบ root x กับ root x วงเล็บ x ลบ1แบบนี้ แล้วเราลองแทนค่าค่ะ แทนค่าแล้วมันได้อะไร แทนค่าแล้วมันเกิดเป็นกรณี0ส่วนด้วย0ถูกไหมคะ ทุกคนลองแทนค่านะ แทนค่า x ด้วย1นะคะที่เนี่ย ในวงเล็บนี้1ลบ1ได้0อันนี้1ลบ1ก็ได้0มันได้0ส่วน0นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะ เพิ่งเริ่มการที่เราจะเอาสังยุคคูณแล้ว เพราะโจทย์เราปรับเรียบร้อยแล้ว เป็นบรรทัดเดียวกัน มีบนเป็นตัวนี้ มีล่างเป็นตัวนี้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเอา สังยุคคูณก่อนนะคะ ครูเปลี่ยนสีไว้ตรงนี้นะคะ สังยุคของเราคูณไปก็คือ ดูตัวรูทที่มันเป็นหน้าลบหลังเนี่ยค่ะ ก็กลายเป็นหน้าเหมือนเดิมหลังเหมือนเดิมเครื่องหมายเปลี่ยนถูกไหมเครื่องหมายเปลี่ยนตรงข้าม ก็คือครูต้องคูณด้วย1บวกรูท x นั่นเอง จากนั้นมาเราก็ต้องนำมาคูณกันใช่ไหมคะ แต่ไอตัว ข้างบนอ่ะเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังค่อยคูณ ไอตัวข้างล่างเนี่ยเขียนมาไว้คั่นด้วยวงเล็บเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนไว้อย่างนี้ จากนั้นตัวข้างบนเนี่ยค่ะเป็นหน้าครูเปลี่ยนสีนะ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง มันกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองณที่นี้หน้าเท่ากับ1หลังเท่ากับ root x พอ1กำลังสองก็เลยได้1 root x กำลังสองก็เลยได้ x เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดกันได้1ลบ x กับ x ลบ1ได้ตัดกันได้ลบ1เพราะฉะนั้นมันเหลือเป็นลิมิต x เข้าใกล้1ลบ1ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น root x คูณด้วย1บวก root x อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแทนค่าไปมันเลยได้เป็นลบ1ส่วนด้วย root 1 1บวก root 1 root 1มีค่าเป็น1นะคะทุกคน มันเลยได้เป็น1หารด้วย2อันนี้ก็คือคำตอบ เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็แค่แสดงตัวอย่างของกรณีที่เกิดเป็น0ส่วน0เกิดขึ้น ถ้าเป็น0ส่วน0เกิดขึ้น ทุกคนพิจารณาโจทย์ว่าจะต้องแยกตัวประกอบหรือใช้สังยุคคูณนะคะ ถ้าจะใช้สังยุคก็คือโจทย์มี square root ให้เราเห็น ตัวที่เราจะหาสังยุคคือตัวที่มันเป็น root ที่มันเป็นแบบหน้าลบหลัง หรือหน้าบวกหลังที่มันเป็น root นะคะ จากนั้นมาก็คือกระบวนการต่อมาเวลาเราทำเราจะต้องเจอตัวที่มันตัดกันได้ อาจจะตัดกันได้เป็นแบบ เป็นสวยงามเลยก็อย่างเช่น a บวก b ส่วน a บวก b หน้าตาเหมือนกันเดะ a ลบ b หาร a ลบ b อย่างเงี้ยค่ะตัดกันได้1หรือ a บวก b หาร b บวก a ก็ตัดกันได้1แต่เมื่อใดก็ตามที่ถ้าเป็น a ลบ b หารด้วย b ลบ a ถ้าเครื่องหมายมันติดลบอย่างนี้นะคะ แล้วมีการสลับหน้าหลังเนี้ยมันจะต้องได้ลบ1อันนี้เทคนิคที่เจอบ่อยๆนะคะ พอตัดกันแล้วปุ๊บมันจะทำให้ความที่ตัวส่วนเป็นศูนย์หายไปอะค่ะแล้วเราก็จะสามารถหาค่าข้อนั้นได้นะคะ ก็ ลองไปดูในใบงานนะคะใบงานก็เหมือนกันบ้านนะทุกคนก็ลองทำใบงานนะคะก็สำหรับคลิปนี้ครูก็จบตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาทำตัวอย่างของกรณีที่3ให้นะคะก็คือเป็นลักษณะของ L ส่วน0ค่ะ